ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มต้น EP 2 กันเลยนะคะ ต่อเนื่องจากการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการหา หรือว่าวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ การวัดตำแหน่งของข้อมูลนะ มีอยู่ 3 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ ควอไทล์ เดไซน์ แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ นะคะ ทีนี้มันจะแบ่งเป็น 2 กรณีก็คือกรณีที่ไม่แจกแจงความถี่แล้วก็แจกแจงความถี่เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ นี่เลย ขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่นะคะ
ไม่มันมีเด็ก ครูหน่อย
ทุกคนเห็นหน้าจอนะคะ
เออ ก็ตามเอาเอกสารอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ตัวนี้เลย
โอเคจะ
ทีนี้เราจะมาดูค่ะลำดับขั้นตอนนะคะ
ใช้
ลำดับขั้นตอนในการหา ควอไทล์ เดไซน์ แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ อันดับแรกเลยครูจะขอไปที่ข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ก่อนนะคะ
ไม่ต้องเขียนแค่ข้อมูลนั่นแหละ
ข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่มีลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็น
อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปหามากค่ะ มีกี่ตัว มีข้อมูลกี่ตัวก็ต้องเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปหามาก
กล่องไหน
นะคะ
อ่านดูสิกล่องไหนอ่านดูสิ ไม่รู้ว่ากูวางไว้ตรงไหนอันนี้
ขั้นตอนที่2
ใส่ในกล่องไว้ดูนะ
หลังจากที่เราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออนั่นแหละใส่ไว้
ขั้นที่1เนี่ยเรียงลำดับ ขั้นตอนที่2เนี่ยค่ะ เรียงจากน้อยไปหามากแล้ว เสร็จปุ๊บขั้นตอนที่2เราก็จะต้องมาหาตำแหน่งของข้อมูล ตำแหน่งของข้อมูลหมายความว่าตำแหน่งของ ควอไทล์ เดไซน์ แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ โดยใช้สูตรนะคะ อ่ะ ไปค่ะ โดยใช้สูตรนี้เลย นะ ทีนี้สูตรที่อยู่ตรงหน้านักเรียนนะคะ เป็นสูตรการหาตำแหน่งของ ควอไทล์ เดไซน์ แล้วก็ เปอร์เซนไทล์นะคะ ตัวแรกเลย ตำแหน่งของ ควอไทล์ เราใช้สูตรคือ QR เท่ากับ R ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 เดไซน์ R ส่วน 10 คูณด้วย n บวก 1 เปอร์เซนไทล์ R ส่วน 100 คูณด้วย n บวก 1 นะคะ เมื่อ R แทนตำแหน่งของ ควอไทล์ เดไซน์ แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ นะคะ n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ n แทนจำนวนของข้อมูลทั้งหมด บางตำรานะคะ นักเรียนบางตำราเนาะ บางตำราเนี่ย บางตำราเขาใช้แบบนี้เลยนะ R แล้วก็ในวงเล็บคูณด้วย n บวก 1 นะคะ แล้วขีดยาวแบบนี้เลย ส่วน 4 ส่วน 10 ส่วน 100 นะคะ ก็ได้นะคะ เพราะว่าคูณกับหารเนี่ยเราสามารถทำไปพร้อมกันได้ นะ ต่อไป ขั้นตอนที่3พอหลังจากที่เราเรียงลำดับหาตำแหน่งขั้นที่3ค่ะ หาค่าของควอไทล์ เดไซน์แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ที่ต้องการ โดยถ้าตำแหน่งลงตัว เราจะหาคำตอบได้ทันที สมมุติว่าได้ตำแหน่งที่3เราก็ไปดูว่า คนที่3ได้กี่คะแนนแล้วก็เอามาตอบ แต่ถ้าไม่ลงตัวเป็นทศนิยม เราต้องเทียบสัดส่วน แล้วก็แก้สมการ หรือที่เขาเรียกว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ <coughs> เรามาดูตัวอย่างที่1คะแนนสอบของนักเรียน9คนเป็นดังนี้34 8 6 22 38 2 40 18 30จงหาเปอร์เซ็นไทล์ที่30และเดไซน์ที่5อันดับแรกเลยวิธีทำเรียงลำดับค่ะนักเรียนอาจจะตีตารางแบบนี้ก็ได้หรือจะไม่ตีตารางก็ได้แต่ว่าเราต้องเขียนเรียงลำดับให้ดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เพราะว่าข้อมูลมีทั้งหมด9ตัว ข้อมูลของคะแนนคนแรกเลยน้อยสุด2 6 8 18 22 30 34 38และ40นี่คือเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก next ค่ะ ต่อไปเราจะหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่30แล้วก็เดไซน์ที่5ค่ะนักเรียนทุกคนดูที่หน้าจอแล้ว concentrate นะคะครูจะหาเปอร์เซ็นไทล์ที่30ครูใช้สูตรนี้เลย PR เท่ากับ R คูณ N บวก1ส่วน100โดยที่ R ตรงนี้คือตัวเดียวกันนะแทนค่าลงไป30 N คือ9 9บวก1เป็น10 10คูณ30ได้300นะคะตัดทอนไป2ตัวเลย0เหลือ3ตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่30มีค่าเท่ากับ3เราก็กลับไปดูค่ะคนที่3ได้กี่คะแนนตึงตึงตึง3คะแนน3คะแนนไหมอ้าวไม่ใช่8นะคะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่30มีค่าเท่ากับ8โอเคเขียนไว้เห็นไหมคะต่อไปเดไซน์ที่5แทนค่าลงไปเดไซน์ต้องส่วน10นะข้างในวงเล็บอะค่ะเป็น10 10ตัดทอนกับ10เหลือ5ค่ะเดไซน์ที่5อยู่ตำแหน่งที่5ค่ะย้อนกลับไปคนที่5ได้กี่คะแนน22คะแนนโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็สรุปคำตอบในขั้นที่3ได้เดไซน์ที่5เท่ากับ22เห็นไหมคะว่าข้อนี้นะง่ายมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งของข้อมูลของเราลงตัวนะคือตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่5เราก็ไปหาได้เลยค่ะว่ามันจะได้กี่คะแนนแล้วก็เอามาต่อ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่สอง ถ้าข้อมูลเป็นดังนี้ ตึงตึงตึง มีข้อมูลอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 n เท่ากับ8ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวนะคะ นักเรียน เพราะถาม3คำถาม ถามว่าควอไทล์ที่1เท่ากับอะไร เดไซน์ที่7ล่ะ เปอร์เซ็นไทล์ที่50ค่ะนะคะ ได้เท่ากับเท่านี้ โจทย์ถาม3คำถามนะคะ next ตัวแรกเลยค่ะ วิธีทำ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากน้อยไปหามากเลยนะคะ ขั้นที่1เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 มีสูงสุดคือ8ตำแหน่งเนาะ คนไหนที่รู้ตัวว่าได้คะแนนน้อยสุดเรียงมาเลย 3 3 3 5 3 9 4 2 4 8 5 2 5 3 5 7 ขั้นตอนที่2ค่ะ หาตำแหน่งของ Q1 D7 เปอร์เซ็นไทล์ที่50 จากสูตรเดิม แต่นักเรียนสังเกตนะคะว่า ควอไทล์ที่1เราตรงนี้เราจะเป็น1เนาะ8บวก1เป็น9ค่ะนักเรียน กลายเป็น9ส่วน4 9ส่วน4 9ส่วน4เสร็จปุ๊บมันหารกันออกมามันได้เท่าไหร่อ่ะกดเครื่องคิดเลขเลย9ส่วน4ก็คือ9หาร4 9หาร4เท่ากับเท่าไหร่ 2.25 2.25 เห็นไหมคะ งานเข้าเลยค่ะ ข้อนี้เพราะว่าตำแหน่งเป็นทศนิยม ไม่มีปัญหา 2.25 อยู่ระหว่างตำแหน่งที่2กับ 3 เราจะมาเทียบส่วนต่างกัน
ตาม ทีนี้มันลงวันที่7
2 กับ 3ทีนี้
ครูแพรวก็ไม่ ครูก็เลยไปตามเอาเองไงเลยขึ้นห้องผอเลย
2.25
พร้อมกับ
ทุกคนดูนะคะ คนที่2ได้ 35 คะแนน
ไม่อันนี้มันลงวันที่ 17ต้องเป็น6ลงวัน
คนที่3ได้39 คะแนน
สวัสดีค่ะ
39 คะแนนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น
ไง
Q1
แขก
Q1
ก็เป็นคน
นะคะ
มาเที่ยงว่าจะ
ต่อไปทีนี้ เราจะมาเทียบตัวนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งเนาะเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งสักครู่นะคะ
ยกเลิกที่
2 กับ 2.25 ห่างกันลบกันเนาะห่างกันก็คือเอามาลบกัน 2.25 ลบด้วย
อ่านแล้วน้ำตามันออก
2 เท่ากับ
ตามเช้าอย่างนี้ก็บอกว่านักเรียน
0.25 อ่ะ แล้วก็
มันวันอาทิตย์นี้
2 กับ 3 ก็ห่างกันแค่1ก็คือลบกันเนาะจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่คะ ไม่รู้
มีตัดสิไปตัดที่ไหนเนาะ
ก็เป็น x
แล้วก็บ่ให้เห็น
ไม่รู้ให้เป็นตัวแปรนะลูก35กับ39ห่างกันเท่าไหร่ก็คือ 4
หมอมันเจ้านี่ล่ะมันไหนมัน ไอ้ ไม่ฉี่
ทุกคนดูวิธีการเทียบนะคะ ง่ายมากวิธีการเทียบครูจะบอกหลักการก็คือตัวล่างส่วนตัวบนเนาะ ตัวล่าง ส่วนตัวบน x ส่วนด้วย 0.25 แล้วก็เท่ากับเลยนะคะ ตัวล่าง ส่วนตัวบนก็4ส่วน1ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ พอบรรทัดนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะต้องแก้สมการค่ะลูก ใช้วิธีการหลักการก็คือคูณไขว้เลยนะคะ x คูณ1ได้ x ค่ะ แล้วก็ดูตามลูกศร 0.25 คูณ 4 25 4 เป็น 100 เนาะ พอ 100 เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็น 2 ตำแหน่ง ก็ใส่จุด
กินอะไรดี
x เท่ากับ 1 พอได้ x เท่ากับ 1นั่นหมายความว่าจากนี่ถึงนี่อ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อย่างเดียว
ตึงตึงตึง
อาหารว่างานหรอ
จากนี่ถึงนี่ค่ะ เท่ากับ1ทีนี้นักเรียนอยากรู้ q1 นักเรียนก็เอา35บวก1ก็จะเป็นควอไทล์ที่1ดังนั้นควอไทล์ที่1ก็เท่ากับ30เท่าไหร่36เนาะโอเค ไปต่อไป D7 นะคะ D7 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 ไม่ใช่1นะ แก้ไขนิดนึงพิมพ์ผิด แทนค่าลงไป8บวก1เป็น9 9 7 63ส่วน10ก็ได้ 6.3 อยู่ระหว่างตำแหน่งที่6นักเรียนเขียนแบบนี้เลยนะ กับ7 6.3 ก็อยู่ใกล้ๆกับ6นิดนึง นะคะ ไม่ค่อยคล่องเลยเพราะว่ามันเขียนด้วยตรงแบบ PowerPoint ตรงโน้ตบุ๊กอะค่ะนักเรียน ก็ไม่เป็นไรเนาะ ฟังไปด้วยนะคะ คนที่6ได้กี่คะแนนอะย้อนกลับไปดู52ส่วนคนที่7ได้กี่คะแนน53อ่ะเราก็มาเขียนให้ตรงคนละบรรทัดนะ52แล้วก็53เดี๋ยวตัวอย่างนี้ก็จะจบและอีกแป๊บเดียว แล้วตรงนี้ก็จะเป็น D7 เนาะ D7 ที่เราต้องการหาทุกคนดูนะคะ โยงเปลี่ยนสีเพื่อความชัดเจน6กับ 6.3 ห่างกันก็คือลบกันนั่นแหละลูกห่างกันก็คือลบกัน 0.3 นะคะ ต่อไป6กับ7ห่างกันเท่าไหร่7ลบ6เหลือ1จากนี่ถึงนี่ห่างกันรู้ไหมไม่รู้ให้เป็น x จากนี่ถึงนี่ห่างกันรู้ไหมรู้เพราะว่า53กับ52ห่างกันได้1เด้ อ่ะตัวล่างส่วนตัวบน x ส่วนอะไรคะ 0.3 เขียน x ส่วนด้วย 0.3 ข้อนี้ง่ายนะนักเรียน เพราะว่าตัวล่าง ส่วนตัวบนก็คือเท่ากับ1ส่วน1อ้าวคูณควาย x คูณ1ได้ x เนาะ ด้านซ้ายนะ ลูกศรชี้ขึ้นไปด้านซ้ายก็ x อยู่ด้านซ้าย 0.3 คูณ1ก็ได้ 0.3 เพราะฉะนั้น d7 ค่ะ d7 ก็เท่ากับ 52 เนาะ 52 เอา 0.3 เนี่ย ตัวเนี้ยมาบวกกับ 52 ก็ได้เท่าไหร่ 52.3 ต่อไปเปอร์เซ็นไทล์ที่ 50 50 ส่วน100 อันนี้ก็ได้ 9 เนาะ 9คูณ5เป็น 45 คือมันจะได้ 450 นะคะ 450 หาร 100 ก็จะเป็น 4.5 4.5 ก็จะอยู่ระหว่างตำแหน่ง อันนี้ ตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 5 อ่ะ มาด้านนี้นะ 4.5 ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างใจ คนที่ 4 ได้กี่คะแนนอ่ะขอย้อนกลับไป 42 กับ 44 ใช่ไหมนี่ที่ครูวงกลม 42 เขียนว่าอยู่ให้ตรงกับตำแหน่ง อุ้ยเลข 4ไหมกับ 44 เนาะ ส่วนตรงเนี้ยค่ะ คือ E 50 เอาดูเด้อ จากนี่ถึงนี่ 4.5 ลบ 4 เหลือ 0.5 จากนี่ถึงนี่ 5 ลบ 4 เหลือ 1 จากนี่ถึงนี่รู้ไหม ไม่รู้ ถามเองตอบเอง จากนี่ถึงนี่ห่างกันเท่าไหร่ 44 ลบ 42 เหลือ 2 นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย ข้างบนมันจะเป็น 1 ตลอดเลย ตัวล่าง ส่วนตัวบน อ่ะ x ส่วนด้วย 0.5 ข้อนี้สุดท้ายแล้วค่ะ เท่ากับ 2 ส่วน 1 <coughs> โอ้ยคอแห้ง x คูณ 1 ได้ x ใช่ไหม 0.5 คูณ 2 5 2 เป็น 10 แต่ 1 ตำแหน่งก็คือ x เท่ากับ 1 เนาะ นักเรียนต้องเอา 1 ที่หาออกมาได้มาบวกกับ 42 เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่ 50 เท่ากับ 43 เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีที่แบบตามหนังสือ แต่ว่ามันไม่ค่อยแบบ คือดูแล้วเข้าใจยาก อันนี้เป็นตามหนังสือนะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะไปอ่านทบทวนในหนังสือได้ แล้วก็เข้าใจตามนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่วิธีเมื่อกี้นี้ที่ครูให้เทียบแล้วโยงเส้นนะคะ มันง่ายกว่านะคะคำตอบตรงกันเป๊ะเลย เห็นไหมคะ Q1 เท่ากับ 36 D7 ก็เท่ากับ 52.3 แล้วก็ 43 ค่ะ นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่จะส่งให้นักเรียนทำอะค่ะ จะให้ทำแค่ข้อหนึ่งเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นแบบไม่แจกแจง
กลางวันกินข้าวเหนียวเฉยๆดีกว่า
ความถี่ นะคะ ไม่แจกแจงความถี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนดูคลิปวิดีโอ EP 2 นี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเฉพาะข้อหนึ่งเท่านั้นแล้วส่งทาง Classroom นะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ